สวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ มาอีกหนึ่งคลิปนะครับอ่าเป็นกล้องตัวสั้นนะครับ กระจกเลนส์ HD เลยนะครับอ่าให้ดูก่อนว่าตัวไหนนะครับ นี่เลย Discovery แท้เหมือนเดิมนะ มีใบเซอร์เหมือนเดิมนะครับ แท้ต้องมีใบเซอร์นะ ย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับ หลายคนไม่รู้นะครับ ของทุกอย่างมีแท้มีเทียม อ่า Discovery ตัวนี้นะครับนะขายมาเขาเรียกหลายปีแล้วแหละมาหลายปี ก็เปลี่ยนรุ่นมาเรื่อยๆนะฮะรุ่นใหม่ล็อตใหม่นะครับ ตัวนี้เลย Discovery นะครับ นี่ HD สามขีดสิบสองคูณสี่สี่ sfir ffp เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเนี่ยเส้นเล็งจะเป็นแบบนี้ขยายตามซูมด้วยนะครับ แล้วก็ตรงกลางเป็นจุดนะครับ แล้วก็มีไฟสีแดงในเส้นเล็งไฟก็มีแค่หน่อยเดียวนะครับ นี่หน่อยเดียวตรงนี้นะครับ ตรงกลางเป็นจุด เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับ กระจกตัวนี้เป็นเลนส์ HD นะครับ เลนส์ใสแบบโคตรๆเลยครับผม ให้ดูทั้งตัวนะครับ ให้ดูนะฮะนี่นะครับ คอท่อ สามสิบมิลลิเมตร หน้าเลนส์กว้างนะฮะ สี่สิบสี่ มิลนะฮะ กระจก HD นะ ดูเห็นเลนส์จะเขียวๆหน่อยเนาะ กระจกใสนะครับ หน้าเลนส์กว้าง สี่สิบสี่ มิลลิเมตรนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็กว้างนะครับ นี่ HD ทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้นะฮะ อัดแก๊สกันฝุ่นกันฝ้า กันละอองน้ำนะครับ ครบชุดเลยแล้วก็เป็นกล้องระบบสปริงที่หลายคนแบบโคตรทนเลยนี่นะฮะ ถ้าระบบแหนบอะตรงนี้มันจะล้นๆเลยไม่มีอะไรนะครับ ระบบสปริงมันจะมีปุ่มขึ้นมาตรงนี้นะครับ สปริงมันจะดันอยู่ข้างใน ระบบสปริงมันจะดันได้ดีกว่าแหนบนะฮะ มันจะทนทานสูงกว่านะครับ นี่นะฮะ เป็นปุ่มขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ผมบอกสิ่งที่แถมก่อนแล้วกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง ตัวกล้องนะครับจะมีสิ่งที่แถมคือ ฝากระดกหน้าฝากระดกด้านหลังนะฮะทั้งคู่นะฮะฝากระดกหน้าฝากระดกหลังคู่เลยนะครับ คู่มือผ้าเช็ดเลน ท่อบังแสงนะฮะตัวนี้ท่อบังแสง นี่นะครับใส่ด้านหน้านะครับเอาฝากระดกออกก่อนนะครับแล้วใส่ด้านหน้าตรงนี้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้นะครับบางคนส่วนใหญ่ก็ไม่ใส่กันหรอกก็เก็บไว้ ขาจับจะเอาสิบเอ็ดหรือยี่สิบมิลเลือกได้นะครับพร้อมตัวไขนะครับขาจับแท้อย่างดีนะครับ ระดับน้ำตั้งกล้องไฟฉายคาดหัวไอเนี่ย ดีมากเลยนะครับไปล่ากลางคืนนะฮะไปส่องกบส่องอะไรทำงานโยธากลางคืนได้หมดเลยสว่างนะครับชาร์จได้ด้วยนะครับ อยู่ในกล่องฟองน้ำอย่างดีนะเพราะตัวนี้มันราคาสูงนะฮะทางบริษัท Discovery เขาจะให้แบบกล่องอย่างดีฟองน้ำอย่างดีลองเลยนะครับ เดี๋ยวจะบอกไล่เป็นรายจุดเลยนะครับว่ามันเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีไฟในเส้นเล็งนะครับผมบอกไว้ตอนต้นคลิปเนาะ นี่ปุ่มไฟอยู่ตรงนี้นะครับนี่เปิดตรงนี้นะครับมีไฟสีแดงในเส้นเล็งไฟนะครับมันจะเป็นแค่กระบาดนิดหน่อยอยู่ตรงกลางนะครับผมเปิดตอนนี้มันไม่เห็นหรอกนะฮะผมก็เลยถ่ายให้ดูนะครับ มีปรับหลาด้านข้างนะนี่ตัวปรับหลาติดกับปุ่มไฟนะฮะปรับหลาตัวนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่นี่เลย สิบหลานะฮะ เริ่มตั้งแต่สิบหลาจนถึง ห้าร้อยหลานะฮะแล้วก็ infinity นะครับ ระยะยิงตัวนี้ผมทดสอบก็ได้ตั้งแต่ห้าเมตรจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรโดยประมาณนะครับโดยประมาณนะครับ มีปรับหลาข้างนะครับนี่นะครับ แล้วก็คอท่อกล้องคอท่อใหญ่สามสิบมิลลิเมตรมองเห็นชัดเจนนะสามสิบมิลนะครับ ตัวนี้เป็นปรับนอกนะครับดึงขึ้นหนึ่งทีปรับ สเกลดังนะฮะเห็นนะกิ๊กๆเลย ปรับเสร็จก็กดลงนี่ล็อกแล้วนะฮะขึ้นลงซ้ายขวาเป็นปรับนอกแบบล็อกได้นะครับ set zero ได้เอาเหรียญบาทคลายตัวนี้ออกนะฮะส่วนท่านใด set zero ไม่เป็นก็ไม่ต้องใช้หรอก ยิงธรรมดาธรรมดานะฮะล็อกทั่วไปก็ยิงธรรมดาไม่ต้องไปยุ่งกับมันก็ได้นะครับ ปุ่มซูมอยู่ตรงนี้นะครับนี่ มีเลขบอกนะฮะ สามถึง สิบสองเท่านะครับ หมุนง่ายนะครับหมุนง่ายนะครับ ตัวซูมอยู่ตรงนี้นะฮะเป็นกล้องสั้นๆสบายๆมีปรับหลาตาหลังนะครับ บวกลบปรับหลาตาหลังเนี่ยสำหรับคนสายตาสั้นสายตายาวนะครับหมุนตัวนี้ช่วยได้เยอะพอสมควร ส่วนใหญ่ถ้าตัวพวกเส้นเล็งขยายตามซูมนะฮะ ใช้ตัวนี้ปุ่มตัวนี้หมุนช่วยด้วยมันจะดีมากเลยนะครับ สั้นๆนะฮะ สั้นๆน้ำหนักกลางๆนะครับเดี๋ยวผมวัด ขนาดให้ดูนะครับ ความยาวตัวนี้นะครับอยู่ที่สิบนิ้วฮะ โดยประมาณ สิบนิ้วก็ถือเป็นกล้องสั้นนะนะประมาณ เลยคืบผู้ชายไปหน่อยนึงนะครับสิบนิ้วนะครับ น้ำหนักนะฮะตัวนี้ก็ ไม่หนักนะแล้วก็ไม่เบานะผมย้ำไม่หนักไม่เบาอยู่แต่เลนส์อยู่กลางๆนะครับ เพราะว่ากล้องพวกแพงๆพวกเนี้ยเขาจะทำตัวนี้หนานะครับให้มันทนทานสูงนะฮะไหนจะเป็นระบบสปริงเข้าไปอีกนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดแปด ขีด ก็ประมาณครึ่งโลนิดๆ ห้าจุดแปด ขีดถือน้ำหนักอยู่ที่กลางๆนะครับย้ำว่ากลางๆนะครับแต่ตัวเนี้ย เส้นเล็งขยายตามซูมกระจกโคตรใสเลยเราโคตรทนเลยนะครับใส่ได้ทุกปืนลูกกรดปืนลมไรเฟิล ใส่ได้หมดเลยนะครับ ราคาก็เหมือนกัน สี่พัน กลางๆนะครับเดี๋ยวรายละเอียดก็จะลงไว้ใต้คอมเมนต์เก็บเงินปลายทางได้นะครับเพิ่มร้อยเดียวนะครับได้ของดีๆแจ่มๆแบบนี้เลย ขอบคุณมากๆที่รับชมครับผม สวัสดีครับ